สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะก็จะทำขนมปังนะคะ แต่ว่าขนมปังที่นุ่นจะทำก็คือขนมปังตัวนี้นะคะ ที่ใส่ ชานมนะคะอันนี้เป็นชานมนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือชานมมันเย็นอยู่นะคะเดี๋ยวนุ่นจะเอาชานมไปอุ่นๆนิดนึงนะคะ เราถึงจะต้องเติมยีสต์ลงไปนะคะ ก็คือยีสต์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอาชานมไปอุ่นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาชานมไปอุ่นนะคะ ชานมก็ สักประมาณครึ่งแก้วพอละกันนะคะ นี่นะคะ ก็อุ่นสักประมาณนี้นึงแล้วกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนุ่นจะต้องเติมมันเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวถ้า มันอุ่นมันร้อนเนี่ยจะได้เติมได้นะคะ นี่นะคะ ก็อุ่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะนุ่นก็จะใส่ยีสต์ลงไปนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะเอาชานมนี่นะคะ มาทำเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังชานมนะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ยีสต์ทำงานนิดนึงนะคะ ยีสต์ก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่ยีสต์ขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะ ทำขนมปังทำแป้งเลยนะคะ อันนี้ส่วนผสมน้อยนะคะ ก็คือแป้งแล้วก็ ชานมอันนี้นะคะ ในชานมเนี้ยมันมีหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรนะคะ นี่นะคะ แป้ง นี่นะคะ แป้งที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นุ่นก็ไม่ทำเยอะนะคะนุ่นก็จะทำนิดเดียวนะคะ สักประมาณขนาดนี้แล้วกันนะ แป้งนะคะ แป้งนี่ก็เดี๋ยวถ้าแบบมันเหลวเกินไปเนี่ยก็เติมได้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มชานมอีกนิดนึงนะคะ นุ่นก็นี่นะคะ ชานมก็เดี๋ยว ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าแป้งโอเคแล้วก็ไม่ต้องนะคะ แต่นุ่นคิดว่ารอบนี้น่าจะได้แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะนวดนะคะ เดี๋ยวจะนวดมือนะคะ นี่นะคะ ได้แป้งแล้ว ก็เดี๋ยวพักแป้งสัก 15 นาทีก็พอนะคะ นุ่นพักแป้ง 15 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นรูปแล้วก็ไปอบนะคะ นี่นะคะ พอได้ 15 นาทีแล้วนะคะ ขนมปังนุ่นก็ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นรูปเลยนะคะ นุ่นจะเอาไปอบเลยนะคะ เดี๋ยวรองกระดาษไขก่อนนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่านุ่นก็จะให้เขานิดนึงนะคะ มีแบบลวดลายนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะไปอบนะคะ นี่ค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังชานมนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มันจะแข็งนะคะ เพราะว่านุ่นอาจจะส่วนมากนุ่นจะชอบกินขนมปังลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้นะคือ ชานมที่นุ่นทำนะคะ เอาจริงๆนะชาอะไรนะ ขนมปังแข็งนะคะ มันจะทำง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพาดูข้างในนะคะ นี่นะคะ เนื้อขนมปังด้านในนะคะ อันนี้คือแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ หอมชาเขียว ไม่ใช่หอมชาเขียว หอมชานมนะคะ ขอไปนะคะหอมชานม นี่นะคะเดี๋ยวนุ่นจะชิมก่อนนะคะนี่คือ นุ่นน่ะผ่าออกมานะคะนี่เป็นชานมนะคะที่นุ่นทำนะคะ สีมันก็จะเป็นชานมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชานมที่นุ่นใช้ไปนะคะ หอมนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นของชานมเลยนะคะ อันนี้ทำง่ายนะคะ ส่วนผสมน้อยก็คือมีแค่แป้งกับชานมนะคะ ก็ทำขนมปังออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ คือข้างนอกนะคะ ผิวขนมปังนะคะ มันจะกรอบนะคะ แต่ว่าเนื้อด้านในนะคะ มันจะนุ่มนะคะ คือแบบว่า ขนมปังลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะเก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะกินนะคะ เราก็ไปอุ่นนะคะ เราไปเวฟนะคะ กรอบอ่ะ คือรูปร่างมันอาจจะไม่ได้นะคะ แต่ว่าหน้าตามันอร่อยมากรสชาติมันอร่อยมาก วันนี้นะคะก็ทำขนมปังแบบง่ายๆนะคะ แค่มีแป้งนะคะ แล้วก็มีชานมนะคะ แล้วก็สามารถทำขนมปังได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ